บัดนี้เป็นครั้งที่ 55 ประจำวันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2569 ข้าพเจ้า พระสุรชัย ญาณวิโร จตุรงค์ รหัส 299 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่ศิลา หลวงปู่บุญเดช ตลอดจนทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ข้าพเจ้าขออำนาจอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์สืบต่อไป สาธุ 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 บทชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสังเกสุวิหรติกปิรวันทุกสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะระหันเตหิทาจโรกธาตุหิเทวตาเยปุอิเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคันจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานะเทวานังเอตถโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหรติกปิรวันทุกสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะระหันเตหิทาจโรกธาตุหิเทวตาเยปุอิเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคันจะยันนุนมยัมปิเยนะภควาเตนุมสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยถาปินมะภรวาปริโสสัมมัจฉิตังวาพาหังภาสาเรยภาสาริตังวาพาหังสัมมิชัยเอวเมวสุทธาวเสสุเทเวสุอันตริตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสมโยภวนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหิมังทัพสัม ธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราสังคันติติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสตตระภิกขโวธรรมาตหังสุจินตังอัตโนชุกมังกังสุสารติวเนตานิคะเหตวาอินทรยานิลขันติปันทิตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเชตวาขีรังเชตวาปริคังอินทขีรังโอหัจเมชาเตจรันติสุทธวิมาราจคุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติปยายภูมิปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรศสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโรกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมันทานังอรหโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมภิกขวันตานัง เอตปรมะเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยถาปิมยหัง เอตระหิเอปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมันทานังอรหโตสัมมาสัมพุทธาเตสัพเพภวันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาตถาทุกังมนสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจัตโสสุงภควาเอตทโวจาสิโลกมนุษย์กัสสามิยักขภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิรับขพรังปหิตัตตาสมาหิตาปทุสีหาวสันรีนาโรมหังสาปสัมพโนโอทาตมนุสาสุทาวิปสันนามนาวีราภิโยปสัสเตจ ยตวาวเนกปิรวัตเวตโตอามันดีสัทธาสาวเกสัตเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานัทภิกโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปะระหุญาณังอมนุสาทัสนังอเปเกธรรมทักขุงหัสสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสาธรรมทักขุงอเปเกนันธรรมทักขุงทิสาสัพพาพุทธา ทิสาสัพพาพุตาอหุงตันจะสัพพังภิญญายะวะวะคิตวานจักขุมาตโตอามันติเยสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานัทภิกโวเยโวหังเกติสามีคา คิลาหิอนุปปัสโสสัตตสาสาวยขาภุมมากปิรวัตวาอิติมันโตชิติมันโตวันวันโตยสัสเนโมตุมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสสหสาหิโนวตายขานานันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสเนโมตุมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสาตาคิลาติสหสายขานานันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสเนโมตุมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสรสสหัสสายขานานันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสเนโมตุมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจตายขานานันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสเนโมตุมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโรราชหิโกเวปุลระลันสนิเวสนังพิโยนังสัสหสังยักขานังปิปุสาสติกุมพิโรราชกิโกโสปะคะสมิติวนังปุริมันจติสังราชาตตระโทปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสโสปุตตาปิตสภาโวอินทมานามาปราอิทมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสเนโมตมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสโสปุตตาปิตสภาโว อินทมานามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสโนมตมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังปัจจุบันเตสังราชาวิรูปโคปสาตตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสโสปุตตาปิตสภาโวอินทมานามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสโนมตมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาตติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสโสปุตตาปิตสภาโวอินทมานามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสโนมตมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังปุริมันติสังตตระโทตะเกเนวิโนหโกปัจจเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังติสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาธารณมานาอัทังสุวเนกปิรวัติเวเตสังมายวิโนทาสาอาคูวันเจนกาสทามายากุเทนตุเวเทนตุวิภูจะภูโตสหจันทโนกามรสิโสจกินุมาตุนิมาตุจปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจตเสโนจะคันทัพโพนาโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยาสา ติมพรูสุริยะจสาเอเตจัญเยจราชาโนคันธภาสาราชปิมุตมานาภิกามุภิกขุนังสปิติมนัง อัฏฐภูนาภาสานาคาเวสาราสหตัญชกากัมปรันตราอาคุปยาคาสหายาตภิยมุนาตรัฐาจะอาคุนาคายสัจโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคสมิติมนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปขิวิทุจักขุเวหายาสาเต วะนามัสปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนมังพยันตถานาคาราชานามาสิมานะมาสิสุปันนโตเขมมากัสสิพุทโธสนะหิวจาหิปวะหยันตานาคาสุปันนัสรมากังสุพุทธังชิตาวรเทนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสัตโนการัญชามหาสิมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสุจิติปหารโทนโมจิสหสัจสตัญจะปุสตัญจะภริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันนิหิตวะพริงเสนังราหุพุทธมะขมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมติวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยจะทาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาโปเทวายสัสโนสเทเตตถากายาสพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสโนมุตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมติวนัง เวโทจะเทวาสาเรจะสมาจะทุเวยามาจันจสุปนิสาเทวาสุริยมกูปรากิตา สุริยัสุปนิสาเทวาสุริยมคูปรากิตาสุริยนักขตานิปรากิตวาอาคุณวันทวรมันทวรหกาวาสุนังวาสุวเสโทสักโก สักโกปะคาภริทโทสเทเตถถากายาสเพนานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนมุตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมติวนังอทาโคสาโพเทวาชรามขีสิขาริวะอริ ภกาจาโรราชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุริโยเจลาอาคูอาคูวสเนสิโนสเทเตถถากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนมุตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมติวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาจทาปทุกาคู คิทาปทาปทูสิกาอาคูอาคู มโนปทูสิกาอัฏฐาคูหริโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปหาปร ปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสโนสเทเตถตากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสโนมุตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคานัสาสหะโอทาตไตหาปาโมคาอาคูเทววิจักนาสถามันตาหารชามิสกายยสิโนธนยังอาคาปชุโนยุติสาอภิสติสเทเตถากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสโนมุตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเขมิยาตุจา ตุสิตายามากันตกาจะยัตสิโนสัมปิตการามาเสถาชุติมานาจะสวานิมารโนอาคูอัฏฐาคูปริมิตาสเทเตถตากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิตินังเสเทเตเทวานิกายาสเพนานันตวันนิโนนามังวายเยนะอาคันชุงเยเจนเยติสาสหะปาวุฒคาติมคีรังโอตินาโอขตินานาสสวังทะเขโมขตรังนาคัง นาคังจันทังวะสิตาติตังสุภมาปรมโตจะปุตตาปิอิทิมันโตสาสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติมุนังสาสพมโรกานังมหาพมาภิสติอุปันนโตชุติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโสตเสถะอิสราอาคูปัญเจกวสวัจโนเตสัญจมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมาเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสะ มัทธิยัง เอถะคันทัถะพัทธะราเคนมัทธมัสโวสมันตาปริวาเรถะมะโวมุตติถะกุจินังอิติตถะมหาเสโนกนาเสนังเปสยิปณินาตระหจาสรังกตวะเพระวังยถาปโวสโกเมโคทนันโตชวิจุโกจุทาโสปจุทาวติสกโทอสยังวเสตัญจะสัพพังภิญญายะวะวะคิตวันจักขุมาตโตอามันติสัทธาสาวเกสัสเนรเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานันทภิกโว เตจะอาตปมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังเวตราเกหิปกามุงเนสังโรมัมปิอิชยุงสพเพวิชิตสังฆามาพยาจิตาเยสัสเนโนโมทันติสาพุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ ต่อไปบทเจริญจอยก่อนคาถา นะโมเมพุทธเตชะสารตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวนารายปรเมสวราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโรกาภิระภกาสมุทธาภูตาคังคาจะสัพพชัยยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชยชยคันคันตรณิสยนิรไสยเสระสุเมรุราชปนารชิชยชยคัมภีรโสพินาเกนธนาคีปิสาจภูตการีชยชยทุนิมิตโรคีชยชยสิงคีสุธาคานมุขชาชยชยรุณมุขสาตราชยชยจัมปาทินาคกุรคันทกังชยชยคัชคณตุรังคณสุกระภูชังคสีหาพยคติปาชยชยรุณมุขยาตราชินเสนาริปุปุรสุนทิรติชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตเรสทาสุชัยยาชยชยธรณีสานติสทาชยชยมังกราระยาภวังเคชยชยวรุณยักเคชยชยรักเสสุรภูชเตชาชยชยพรุเมตคณาชยชยราชาธิราชชยังชยชยปัทวิงสัมพังชยชยอรหันตังปัจเจกพุทธสาวกังชยชยมเหสุรักขหโรหรินทเทวาชยชยพรหมสุรังโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรุปังโคจันทิมาระวิอินโทจาเวนตโยจากุเวโรวรุโนปีจาอังคีวายโยจาปาชุนนโหกุมารโรทัตตรถโกอัทรสมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยเอสิโนสาวกาสัมเพชัยยรามโมภวันตุโนชัยธรรมโมจาสังโฆจาทัสปาโรจาชัยกังเอเตนะชัยยเตเชนะโสทีภวันตุโนเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุโน ชยมังคารังชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารัจปาปิมโตปราชโยงโคสยัมโททิมันเทปโมทิตาชัยยตถาพรหมคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารัจปาปิมโตปราชโยงโคสยัมโททิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารัจปาปิมโตปราชโยงโคสยัมโททิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารัจปาปิมโตปราชโยงโคสยัมโททิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารัจปาปิมโตปราชโยงโคสยัมโททิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารัสปาปิมโตปราชโยงโคสยัมโททิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสพรัมมคณะมเหสิโนชยันโตโพธิยามูเรสังกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัมภพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังครังสุปภาตังสุหุนทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสยินทังพรหมจาริสุปทังขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทังขินังปทังขินังมโนกัมมังปณีทีเตปทังขินาปทังขินานิกันตวานรพันตันเท ปทังขิเนติอรธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทสหาสพเพหิยาตุภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุสัมปทารักขันตุสัมภสัตตานังรักขันตุสินาสาสนังยากาจิปันธนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตการเรปวัตสันตุวัตสังวัตสาวราหการโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัมปทากายสุขังจินตสุขังอรหัตุยถาระหัง ต่อไปบทธรรมนิยามสุตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังสาวัตถิยัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหติเชตวเนอนาคปินทิกันสะอาราเมตตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัตโสสุงภควาเอตทโวจาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุญชติอภิสเมติอภิสัมพุญชิตตวะอภิสเมตวะอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพ สังขาราอนิจจาติอุปาทาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุญชติอภิสเมติอภิสัมพุญชินตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุนตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมันทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุญชติอภิสเมติอภิสัมพุญชินตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภชติอุตตานิกโรติสัมเพธัมมาอนัตตาติอิธัมโวจะภควาอันตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ ต่อไปบทพันเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวาคะเมยะนปฏิคังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัมปะหีนันตังอปันตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุคโรหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเป็นกิจต้องทำวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนมัจจุนาเพราะว่าการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะทันตันทิตังตังเวพันเทกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกลียดคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม ต่อไปบทธรรมสังเวคปัจเวคขณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตของเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อจิเสสติ จักนอนทับปัจจวิง ซึ่งแผ่นดิน กะริงขรังอีวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปัสสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมริสามิ เราก็จะตายเหมือนอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย เมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสรังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริปชายะสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุขาปมุจจันตุ สัพเพสามตินังสมิชชันตุโว ต่อไปบทบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา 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 ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่เจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์เป็นผู้โชคดี ซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้านี้ สาธุ สาธุ บทปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเร เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชราภุชาเยปิจะอันทรสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุขัสสะกรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุครา สังโฆโหตุสมัคควะอัฏฐายจะหิตายจะ อัมเหระขะตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุณยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. บทอัญเชิญเทวดากลับและอวยพร Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. ต่อไปบทคาถาเข้าตัวเองเก้าจบ Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้ามีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทอญ อีกทั้งขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย ผู้ที่ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร้อมน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้ครอบครอง และผู้คนทุกคนที่ได้บูชาทุกคนทุกประการเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ สำหรับในการสวดครั้งที่ 55 ก็เป็นอันจบสิ้นสมบูรณ์บริบูรณ์ดี สาธุ